สวัสดีครับทุกคนช่องตอตอการช่างนะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องมือช่างนะครับ เป็นตัวปืนยิงตะปูของ Makita นะครับผมนี่ กล่องเบ้อเริ่มเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะฮะ อ้าว ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เพราะว่าผมลองแกะออกมาใช้ดูแล้วนะครับผม เราเก็บกล่องไปก่อนเนาะ ในกล่องเขาก็จะมีนี่นะครับ นี่ปืนยิงตะปูตัวนี้หนึ่ง มี แบตขนาด เอ่อหกแอมป์ สิบแปดโวลต์นะครับ สองก้อน นี่ สองก้อนนะครับผม แล้วก็ มีเครื่องชาร์จ Makita นะครับ ให้หนึ่งอัน ชาร์จได้ทีละก้อนนะครับ นี่ไฟ output แล้วก็ Made in Japan ด้วย เขาก็จะบอกว่า ถ้าแบตเสื่อมจะขึ้นลักษณะแบบนี้ เอ่อ แบตเต็มก็จะขึ้นเป็นสีเขียว อ่ากำลังชาร์จอยู่ก็จะขึ้นสีแดงประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้เขามี รูมาให้ด้วย น่าจะสามารถใช้กับตัวอะแดปเตอร์ตัวแบบเป็นสายเสียบชาร์จได้นะครับ เรามาดูตัวเครื่องยิงตะปูกันดีกว่า ก็สวยงามนะ ลักษณะพอดีมือเหมาะมือเลย อ่าเขาบอกว่าอะไรบ้างด้านข้างเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ลูกตะปูขาเดี่ยวได้ ถึง เอ่อ เอฟ สามสิบ นะครับนี่ ภายนอกก็ดูสวยงามนะ ปุ่มตัวนี้ก็สามารถล็อกได้นะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ แม่กุญแจใช่ไหม เราก็สามารถกดเพื่อล็อกได้ ส่วนสลับมาด้านนี้ ถ้าเราจะปลดล็อกเราก็กด เข้าไปแบบนี้นะฮะ ผมว่ามันค่อนข้างแข็งแรงนะ ดูทะมัดทะแมงแข็งแรงจับถนัดมือโอเคอยู่นะ สำหรับตัวนี้เขาไม่ได้แถมลูกตะปูมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ไปซื้อมาเพิ่มนะฮะ ซื้อจากดูโฮม เอ่อ เป็น ตะปูขาเดี่ยว U-Lock เอฟ สามสิบ นะครับ ก็น่าจะ สามเซน อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองใส่ ลูกตะปูดูเลย ตัวนี้ก็ปลดล็อกด้านหลังนะครับ เหมือนปืน ปืน ปืนลมทั่วไป เรากดตรงนี้ปั๊บ มันก็จะคลายออกใช่ไหม จากนั้นก็เอาตะปูมาด้านแหลมก็ลงล่าง ด้านที่เป็น เอ่อ หัวก็อยู่ด้านบนนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย ปั๊บ อ่า นี่ก็ดันตัวนี้เข้าไป ปุ๊บ จะกด ตรงนี้ก็ได้ ปุ๊บ อย่างนี้ก็ได้ แบบนิ่มนวลนะครับ หรือว่าจะกระแทกก็ได้ อ่ะ ปุ๊บ อ่า ก็กระแทกก็ได้นะฮะ ประมาณนี้ ใส่ลูกตะปูปั๊บ ใส่แบตปุ๊บเข้าไป แล้วก็ให้มากดตรงนี้นะฮะ นี่ มันจะได้สองระดับนะครับ เอ่อ มันจะมีโลกับไฮอ่ะ เออ เท่าที่ผมลองดูนะ เราจะลองยิงแบบโลดูก่อน นะ โอ้ ทะลุเลยนะครับผม มันจมเลยอ่ะ เห็นปะ เอา เอาเรื่องอยู่นะ ถือว่าเจ๋งเลย เดี๋ยวลองปรับแบบ ปรับแบบแรงขึ้นนะ เอาไม้มาลองก่อนเผื่อมันทะลุ ปึ๊บ โห จม จมไปข้างในเลยนะ เอาเรื่อง เดี๋ยวจะลองเป็นแบบไม้ที่แข็งขึ้นนะ อันนี้มันไม่ใช่ไม้สนนะครับผม อันนี้เป็นไม้สนเป็นไม้แบบ เอ่อ เบาๆไม้เนื้ออ่อนเนาะ แต่เนี้ยมันจะไม่ใช่ไม้สนนะ จำไม่ได้ว่าไม้อะไร น่าจะเป็นไม้ยางมั้ง จะแข็งกว่า โอ้โห ไม้แข็งก็ยิงได้นะ นี่ ลองดูใหม่ นี่นะฮะ ยิงไปกี่เม็ด ห้าเม็ด โห ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับแบบพวกไม้เนื้ออ่อนมากกว่า ไม้เนื้ออ่อนนี้ยิงเข้าดีมากเลย แต่ถ้าไม้เนื้อแข็งขึ้นมาเนี่ย ก็พอใช้ได้ เนี่ย หัวไม่โผล่นะ แต่ก็ยังเห็นอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองไม้ที่แข็งขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไม้เนื้อแข็งเลยแหละ อ่ะ ลองยิงดูนะ โอ้ อ๋อ ถ้าเจอไม้เนื้อแข็งมากๆ ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย หัวโผล่ขึ้นมานะฮะ ถ้ากดแรงๆหน่อยก็จะเข้าอยู่นะ แต่ว่าน่าจะไม่เหมาะกับไม้เนื้อแข็งเลยแหละ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม มันมีเด้งกลับด้วยนะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทดลองยิงต่อเนื่องดูนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเค หลังจากใช้งานเสร็จเราก็กดปุ่ม safety ด้วยนะครับ อย่าลืมเลย เดี๋ยวมันลั่น ยิงต่อเนื่องก็โอเคนะครับนี่ก็เรียบเลย เออ ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ ปกติถ้าเป็นปืนลมแบบใส่แบตแบบเนี้ย ยี่ห้อแบบ เอ่อ ถูกๆหน่อยอาจจะยิงไปสัก สามสี่ ตัวแล้วมันก็จะเด้งคืนมานะ เพราะว่าแรงมันหมดหรืออะไรไม่รู้แหละ แต่อันเนี้ยคือทำงานต่อเนื่องได้นะ เนี่ย แต่ก็น่าจะไม่ถึงกับทำงานหนักมากนะฮะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักของเขากันนะครับว่าเขาจะหนักเท่าไหร่ ตัวเครื่องแล้วก็ใส่แบตพร้อมนะครับผม มาดูกัน อ่า ตอนนี้ศูนย์ศูนย์นะ บังไหม อ่ะ อ่ะ ปั๊บ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลนะครับ สองจุดสี่ ตีไป สองจุดสี่ แล้วกันเนาะ แล้วถ้า เอ่อ เฉพาะแบตเท่าไหร่ เฉพาะแบตประมาณ ศูนย์จุดห้า โลนะ ครึ่งโลนะครับผม แบตครึ่งโล ส่วนนี้ก็จะเป็นลักษณะการจับ เนี่ย ก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะ ผมว่ากำลังพอดีเลย ทำงานได้ธรรมะทำแมงดีนะฮะ อย่างงี้ เห็นไหม โอเคอยู่นะ สองจุดห้า โลนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองใช้ปืนตะปูชุดนี้ทำ เอ่อ งานสักอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นกรงหมากรงแมวแล้วกันนะครับ ไปดูกันเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ทำเป็นกรงแมวนะ ก็ใช้ ตัวปืนยิงตะปูเป็นหลักเลย ถือว่าทำงานเร็วกว่าเดิมนะ เพราะปกติอะไม่มีปืนยิงตะปูนะครับ ก็จะต้องใช้ อะไรนะ สกรู สกรูขันแล้วดู กว่าจะเสร็จแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุด แต่เนี่ยคือยิงปั้งปั้งปั้งเสร็จเลย มีหูจับด้วย เทปะล่ะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเครื่องยิงตะปูตัวนี้ก็ไปกด เลือกแล้วก็สั่งกันได้นะครับผมตัวนี้ จะไม่ผิด คือประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะ ตอนนี้ซื้อแต่ว่าก็ราคาอาจจะปรับลงหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตามช่วงโปรโมชั่นนะ ผมซื้อมา สี่พัน กว่าบาทจำไม่ค่อยได้ซื้อมานานละ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีเครื่องมืออะไรมารีวิวอีกเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย